Ucil Funky Remix.
สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับช่องรถดั้มซิ่งเต้น Dump truck ครับวันนี้พามาชมรถเกี่ยวข้าวไทยเจริญนะครับ เกี่ยวข้าวมะลิกอขอนะ เป็นนาที่แห้งสนิทเลยนะไม่มีน้ำสักหยดเลย วันนี้เกี่ยวข้าวของพ่อผู้ใหญ่นะ ดูครับ ดันข้าวตั้งกัน เออ ไทยเจริญเจ้าไทยเจริญการช่างนะปีสองพันยี่สิบครับ รับใจเกียรติยี่สาม เป็นรุ่นตัวเล็กนะ ปีสองห้าศูนย์นะเออ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับเสียมีด สบายสบายครับวันนี้ ข้าวบางๆไม่หนามากนะ ตัวข้าวครับแห้งเกลียวแล้วราคาข้าวลงแล้วตอนนี้ลงอยู่ที่สองบาทนะครับ
ครับพามาชมมุมมองคนขับบ้างนะครับ ดันเข้าตั้งสบายๆครับ ข้าวไม่ค่อยหนานะ ฝากติดตามช่อง YouTube รถดั้มซิ่งเต้น Dump truck ด้วยนะครับ ชมกันยาวๆนะครับแบบมุมมองคนขับครับ ก็ เรื่อยๆนะใจเย็นนะครับ
ขึ้นเก็บรอบข้างนาใหม่แล้วครับ
โอ้วันนี้อากาศดีนะครับโอ้โห ลมพัดเย็นดีเลยนะแต่แดดแรงไปหน่อยนะ
ไปแล้ว ลมเย็นดีนะวันนี้ ข้าวครับโอ้โห เราอยากกับน้ำพุ เรื่อยๆครับไม่รีบครับ เกี่ยวเจ้าแล้วก็จอดยาวครับรอเกี่ยวข้าวหนักนะ ข้าวก็ขอปีนี้ได้ได้นิด โอ้ ฝุ่นรถดีจังเลย นาแห้งครับ น้ำไม่มีสักหยดเลยนะ ปล่อยน้ำทิ้งหมดเลย ช่วงนี้ฝนดีจัดนะครับ เอามาดูมุมมองข้างบนบ้างครับนี่ ฝนอุ้มเลยนะ ไปครับข้าว
จัดภาพ slow motion ให้ชมนะฮะโอ้ ดูครับ slow motion แบบช้าๆหน่อย ท่อข้าวไหลดีมากครับ
สี่อันนะ ลมเย็นดีนะวันนี้นะ ข้าวครับ ของดีมาก
ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube รถดั้มซิ่งเติ้ลดั้มทรัคด้วยนะครับ ขอบคุณครับ